สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิราบคาบข่าวโดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกค่ะ
พี่รับภาษาวันนี้นะคะยินกับแป้งค่ะ บินไกลมาที่โรงเรียนบ้านดงยางจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
อืมซึ่งเรามาดูอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆค่ะพี่ยีนที่กองทัพบกนะคะ
ค่ะ
ลงพื้นที่มามอบสิ่งของให้กับน้องๆเด็กนักเรียนในพื้นที่ห่างไกลค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายที่ผู้บัญชาการทหารบกได้ให้ความสำคัญ ส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กนักเรียน ซึ่งเป็นอนาคตของชาติค่ะ
ค่ะตอนนี้น้องๆเขาก็รำรอพวกเราแล้วนะคะ เราไปดูน้องๆเขารำแล้วจัดกิจกรรมในวันนี้กันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ท่านผู้ชมคะกองทัพบกพร้อมสื่อมวลชนจากส่วนกลางค่ะได้ร่วมกันจัดกิจกรรมจิตอาสาแบ่งปันสร้างความสุขให้กับน้องๆนักเรียนโดยการร่วมกันพัฒนาโรงเรียนนำอุปกรณ์การเรียนการสอนมามอบให้เพื่อเป็นกำลังใจในการศึกษาในพื้นที่ชนบทซึ่งเป็นไปตามเจตนารมณ์ของท่านผู้บัญชาการทหารบกที่ให้หน่วยทหารได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสังคมไทยให้น่าอยู่สร้างความสุขให้ประชาชนค่ะ
โดยพลเอกสันติพงษ์ ธรรมปิยะ เสนาธิการทหารบกและคณะสื่อมวลชน ผนึกพลังใจแรงกาย ร่วมนำสิ่งของมามอบให้น้องๆ ณ โรงเรียนบ้านดงยาง ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก จัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษา กิจกรรมสาธารณประโยชน์ในครั้งนี้นะคะ ได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนสิ่งของ อุปกรณ์การเรียนการสอน อาทิมูลนิธิไทยอาสาป้องกันชาติจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร กรมกิจการพลเรือนทหารบก และสำนักงานเลขานุการกองทัพบกค่ะ
โดยน้องๆพี่ทหารนะคะและสื่อมวลชนค่ะได้ร่วมกันปลูกต้นรวงผึ้งหน้าอาคารเรียนเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ราษฎรนอกจากนี้นะคะยังมีกิจกรรมปรับปรุงภูมิทัศน์ของโรงเรียนตกแต่งทาสีเครื่องเล่นค่ะจัดมุมอ่านหนังสือให้เด็กๆนักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ซึ่งในวันนี้ท่านเสนาธิการทหารบกได้ลงมือร่วมทำอาหารกลางวันโดยรถครัวสนามให้กับน้องๆได้รับประทานอาหารร่วมกันด้วยค่ะ
ในส่วนของทีมจิตอาสานะคะได้มอบจักรยานสานฝันปันสุข ถุงยังชีพเพื่อการศึกษา อุปกรณ์การเรียน ตู้น้ำดื่มพร้อมเครื่องกรอง กล่องอาหาร ชุดยาสามัญประจำบ้าน หน้ากากอนามัย รวมทั้งมีขนมและไอศครีมมาสร้างความสุขให้กับเด็กๆด้วยค่ะ กิจกรรมจิตอาสาครั้งนี้นะคะ ถือเป็นโอกาสอันดีที่ทุกคนได้มาร่วมกันทำความดี ช่วยเหลือแบ่งปัน ให้กำลังใจและเติมเต็มความสุข ก่อให้เกิดพลังแห่งความสามัคคีค่ะ
ขอบคุณค่ะที่มอบอาหารให้หนู
ใช่ไม่ไม่มอบอาหารให้หนู ขอบคุณ
คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือหนึ่งในกิจกรรมดีๆของกองทัพบกนะคะ ที่มาร่วมสร้างสรรค์พัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับน้องๆเด็กนักเรียน ซึ่งถือเป็นอนาคตของชาติค่ะ
ค่ะวันนี้เราลาท่านผู้ชมที่โรงเรียนบ้านดงยางกันเลยนะคะพิทักษ์ราชันปกป้องประชารักษาแผ่นดินเพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทั่วกาศวันนี้ยิงกับแป้งขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย